จังหวัดสระแก้วหนีหมายจับคิดว่าจะรอด ผู้สื่อข่าวรายงานที่จุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึกบริเวณสะพานมิตรภาพไทยกัมพูชา ตำบล อรัญประเทศอำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้ว เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสระแก้วภายใต้การอำนวยการของพันตำรวจเอกรุ่งทองมน ผู้กำกับตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสระแก้ว พันตำรวจเอกพัฒนชัยภมรพิบูลย์ผู้กำกับสภ.คลองลึกพันตำรวจเอกอภิชาติทองแพผู้กำกับสภ.ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์ พันตำรวจเอกวนัชชัยยิ่งยงสมสวัสดิ์ผู้กำกับ 1กองบังคับการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด 2โดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุม ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสระแก้วประกอบด้วยพันตำรวจตรีวงศกร วันสมบูรณ์สารวัตร ร้อยตำรวจเอกหญิงประภารัตน์ปิ่นประดับรองสารวัตรตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสระแก้ว ร้อยตำรวจตรีสุรภูมิ กองไพรวันรองสารวัตรดาบตำรวจวิทยากาวิชัยผู้บังคับหมู่ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยวสระแก้วเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.คลองลึก เจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการ1กองบังคับการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด2กองบัญชาการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์ หรือร่วมกันจับกุมตัวนายธนัชฉาไทยสงฆ์อายุ60ปีสัญชาติไทย อยู่บ้านเลขที่13หมู่7ตำบลอำแพงอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดธัญบุรีเมื่อวันที่25พฤษภาคม64พร้อมควบคุมตัวมาสอบสวนและลงบันทึกจับกุม ทั้งนี้ทางเจ้าที่ตำรวจได้แจ้งข้อกล่าวหากับนายธนัชฉาไทยสงฆ์ว่า กระทำความผิดฐานออกเช็คเพื่อชำระหนี้ที่มีอยู่จริงและบังคับได้ตามกฎหมายโดยมีเจตนาที่จะไม่ให้มีการใช้เงินตามเช็คนั้น ซึ่งพฤติการก่อนจับกุมเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมสืบทราบว่าจะมีผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดธัญบุรีจำนวน1คนจะเดินทางออกนอกราชอาณาจักรไทยทางจุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึก ตำบลอรัญประเทศอำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้ว บริเวณสะพานมิตรภาพไทยกัมพูชาชุดจับกุมจึงได้แสดงตัวเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจแสดงหมายจับให้ผู้ถูกจับกุมดูและได้อ่านให้ฟังจนเป็นที่เข้าใจและรับว่าเป็นบุคคลเดียวกันตามหมายจับของศาลจังหวัดธัญบุรี ผู้ต้องหากระทำความผิดฐานดังกล่าวจริงและไม่เคยถูกจับกุมดำเนินคดีมาก่อนอย่างไรก็ตามผู้สื่อข่าวรายงานว่าเจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบหมายจับเพิ่มเติมปรากฏว่าพบหมายจับของศาลจังหวัดราชบุรีเพิ่มเติมอีก2หมายจับ โดยกล่าวหาว่าออกเช็คเพื่อชำระหนี้ที่มีอยู่จริงและบังคับได้ตามกฎหมายโดยมีเจตนาที่จะไม่ให้มีการใช้เงินตามเช็คนั้น ในขณะออกเช็คนั้นไม่มีเงินอยู่ในบัญชีอันจะพึงให้ใช้เงินได้ให้ใช้เงินจำนวนสูงกว่าจำนวนเงินที่มีอยู่ในบัญชีอันจะพึงให้ใช้เงินได้ ในขณะออกเช็คนั้นและถอนเงิน ทั้งหมดหรือแต่บางส่วนออกจากบัญชีอันจะพึงให้ใช้เงินตามเช็คจนจำนวนเงินเหลือไม่เพียงพอที่จะใช้เงินตามเช็คนั้นได้ และธนาคารได้ปฏิเสธไม่ใช้เงินตามเช็คนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมจึงแจ้งให้ทราบว่าเขาต้องถูกจับกุมและแจ้งข้อกล่าวหาจึงแจ้งให้ทราบว่าเขาต้องถูกจับแจ้งข้อกล่าวหาและสิทธิ์ให้ทราบ ก่อนที่จะทำบันทึกจับกุมและนำส่งตัวให้กับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรประตูน้ำจุฬาลงกรณ์เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป News24 ยุทธนาพึ่งน้อยภาพข่าวนิราชทิพย์ศรีรายงาน